อ่ะวันนี้จะมาให้ดูนะครับ mazda สาม วีระคาร์เซอร์วิสเปลี่ยนซีล คอคอหลังซีลหลังเครื่องซีลท้ายเครื่องหรือซีลคอหลังนะครับ อันนี้ซีลเก่าออกมาแล้วนะครับปลายซีลจะคมๆแบบนี้นะ มันจะเป็นพลาสติกหรือเป็นเทฟลอนเนี่ยไม่แน่ใจนะแต่ปลายซีล ต้องหันเข้าด้านในอย่างนี้นะในเครื่อง นะครับ อันนี้ซีลใหม่อ่ะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูก่อน อันนี้ของใหม่นะครับจะมีอุปกรณ์ช่วยใส่นะ อุปกรณ์ช่วยใส่อันนี้ของเก่า นะครับของเก่าจะใส่แบบนี้นะฮะสังเกตดูปลายซีลเนี่ย นะครับขอบซีลนะครับขอบซีลจะต้องหันเข้าในเครื่องนะครับไม่ใช่หันออกนะ อันนี้จะเป็นซีลรถอเมริการถยุโรป ก็ไม่เหมือนซีลญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นก็จะเป็นยาง อันนี้จะเป็น พลาสติกหรือเทฟลอนเนี่ยแข็งๆบางๆนะหันเข้าในเครื่องนะครับเวลาใส่ ใส่หันเข้าในเครื่องไม่ใช่หันออกนะนะครับถ้าใครใส่หันออกเนี่ย เปลี่ยนช่างด่วนนะครับเปลี่ยนช่างด่วนเลยนะครับ นะครับอันนี้หันออก